bondilandtheseries ตอนเมื่อแม่เมล่อนต้องเลือกบอนดี้เจลลี่ให้ลูกๆ เมื่อแม่เมล่อนต้องเลือกบอนดี้เจลลี่ให้กับลูกๆ เขาจะเลือกรสไหนกันบ้างนะ
ถ้าเลือกให้น้องวิซีแม่ขอเลือกเจลลี่แคลเซียมเพราะเขากำลังโตและชอบเล่นกีฬา ชามะนาวนี่เขารักการกินมาก ปกติเขาจะกินเจลลี่ชามะนาว งั้นแม่ขอเลือกเจลลี่ปุ่งละกัน เขาจะได้ขับถ่ายง่ายๆขึ้นด้วย พีทน่ะเหรอ เขาชอบกินเจลลี่คอลลาเจน คนนี้เขารักสวยรักงาม แต่ถ้าให้แม่เลือก แม่จะเลือกเจลลี่เมลอน เพราะว่าช่วงนี้เขาทำงานหนักพักผ่อนน้อย อยากให้กินเจลลี่เมลอนเหมือนแม่ ส่วนปาร์ตี้เนี่ยแม่ขอเลือกเจลลี่เมลอนเหมือนกัน
อันแน่แม่เห็นปาร์ตี้พักผ่อนน้อยเลยเป็นห่วงใช่ไหมล่ะ
เปล่าให้มานอนเยอะๆ จะได้เลิกหนีเที่ยว
ทำไมทำกับปาร์ตี้แบบนี้
เรื่องราวของครอบครัวบอนดี้ที่บอนดี้แลนด์จะเป็นอย่างไร ติดตามได้ในตอนต่อไปทุกวันเสาร์เวลา สิบโมง แล้วเจอกันตอนหน้านะทุกคน